ท่านผู้ชมครับมาพบกันในช่วงที่ 2 ของสะกดรอยประเทศไทยครับวันนี้เรามาคุยกันในประเด็นว่าด้วยเรื่องของการสะกดรอยม็อบแม้วม้าครับ3มม้าเนี่ยนะครับทั้งคุณแม้วก็คือคุณทักษิณม็อบก็ม็อบคนเสื้อแดงที่กำลังเคลื่อนไหวกันอยู่แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสงบลงนะครับก็ยังมีแนวโน้มที่จะยืดเยื้อตามความคิดของทางฝ่ายการเมืองแล้วก็การที่มีคนติดตามสถานการณ์ก็พูดตรงกันอย่างนั้นแล้วในขณะเดียวกันท่าทีของคุณมาร์คคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีต่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนี่ยนะครับก็คงต้องมาติดตามกันดูนะฮะเมื่อสักครู่ตอนช่วงต้นเนี่ยเราได้มีโอกาสพูดคุยกับทาง ท่านอาจารย์นพศกรทรัพยสิทธิ์นะฮะจริงๆก็เป็นทั้งแขกรับเชิญเป็นผู้ดำเนินรายการของรายการทางสถานีอยู่ด้วยนะฮะแต่ว่าบังเอิญเราก็มาร่วมกันจัดรายการจุดเปลี่ยนประเทศไทยในช่วงวิกฤตการณ์สักประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็มีความคุ้นเคยกันแล้วก็เรียกกันว่าถ้าเป็นนักบอลก็คือเหมือนกับเข้าขากันดีพอจะรู้ทางหนีทีไล่แล้วก็ติดตามสถานการณ์บ้านเมืองมาโดยตลอดก็ได้ข้อคิดหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ มาในช่วงนี้เนี่ยนะครับเราคงจะมาวิเคราะห์กันต่อนะครับถึงท่าทีของรัฐบาลที่มีหลายคนออกมาเรียกร้องจริงๆเปิดเผยชื่อก็ได้นะครับคุณคำนูนสิทธิสมานอันนี้ก็เป็นสวหรือสมาชิกวุฒิสภาที่มาจากการสรรหาแล้วทุกคนก็ทราบดีนะว่าคุณคำนูนอาจจะเรียกว่าพี่คำนูนก็ได้เพราะว่าส่วนตัวก็รู้จักคุ้นเคยกันนะคือคุณคำนูนเองเนี่ยก็รู้กันอยู่เห็นชัดเจนนะฮะแม้จะมีการบอกว่าคุณคำนูนไปเวทีเสื้อเหลืองในฐานะวิทยากรก็ตามนะแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงแล้วคง หลีกเลี่ยงที่จะบอกไม่ได้ว่ามีส่วนสัมผัสใกล้ชิดกับกลุ่มคนเสื้อเหลืองอยู่ไม่มากก็น้อย นะฮะนี่คือภาพลักษณ์ของคุณคำนูนที่ออกมา โดยตลอดแล้วพอได้มาเป็นสวหลายคนก็บอกว่ามีแรงหนุนแรงส่งเสริมต่างๆกันเข้ามาแต่วันนี้คุณคำนูนเองก็พูดขึ้นมานะครับว่าอาจจะจำเป็นแล้วนะฮะรัฐบาลหลังจากที่ระหกระเหินเป็นนกขมิ้นเหลืองอ่อนแบบเดียวกับสมัยคุณทักษิณที่มีการ ไปตระเวนไปตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับวันนี้ทางคุณอภิสิทธิ์ก็น่าที่จะกลับเข้าทำเนียบแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของรัฐบาลที่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้รวมไปถึงทางสภาเองคุณชัยชิดชอบในฐานะเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยก็ควรที่จะสามารถเรียกประชุมแล้วก็ให้มีการประชุมในสภาได้ตามปกตินั่นก็คือความเห็นส่วนตัวของทางคุณคำนูน ในขณะเดียวกันท่านผู้ชมครับมีหลายคนก็ตั้งคำถามว่าแล้วณวันนี้เนี่ย การยื่นข้อเรียกร้องของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ต้องการให้มีการเจรจากันระหว่างนายกรัฐมนตรีนะฮะกับทางแกนนำของคนเสื้อแดงก็เหมือนอย่างที่เมื่อกี้สักครู่หนึ่งเนี่ยได้มีการพูดคุยกันนะฮะกับคุณ นภัสกรนะครับผมเองก็ถาม คุณนภัสกรบอกว่า ในเรื่องดังกล่าวเนี่ยมีการเจรจาแล้วมันเหมือนกับจะไม่มีความสำเร็จคืบหน้าอะไรเกิดขึ้นนะฮะประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่ามีเรื่องของการกำหนดเงื่อนไขนะฮะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า pre-condition คือจริงๆมันมีเงื่อนไขอยู่แล้วนะแต่อันนี้คือมีการกำหนดเงื่อนไขก่อนที่จะเจรจาในเงื่อนไขหลักเขาก็เลยบอกว่ามันมีเงื่อนไขซ้อนเงื่อนไขกันอยู่และที่สำคัญคือเงื่อนไขของคนเสื้อแดงที่ยื่นคำขาดออกมาต้องการให้รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นผู้ที่มานั่งเจรจาด้วยตัวเองเนี่ยนะครับก็คงเป็นเรื่องที่ ต้องตั้งคำถามต่อไปนะฮะมีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยนะบางคนก็บอกว่าถ้านายกรัฐมนตรีทำข่าวนี้ในอนาคตเนี่ยม็อบทุกม็อบเวลามาเข้ากรุงเทพก็ถ้ายื่นข้อเรียกร้องเดียวกันเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็คงไม่ต้องทำงานอื่นก็คือจะต้องลงมาเจรจา นะครับในขณะเดียวกันบางส่วนก็เห็นด้วยเห็นว่าการที่นายกรัฐมนตรีจะลงมาเจรจานั้นเป็นสิ่งที่ชอบแล้วเพราะว่านายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้ารัฐบาลแล้วก็ประเด็นที่ทาง ฝ่ายคนเสื้อแดงเรียกร้องนั้นก็คือเป็นประเด็นที่ว่าด้วยการยุบสภา เพราะนั้นอำนาจในการยุบสภาเหมือนอย่างที่นายก ของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยฮะคือนายกอภิสิทธิ์เนี่ยได้พูดในรายการของท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะมีการไปสัมภาษณ์นายกหลายๆช่องเลยนะซึ่งเรื่องนี้คุณคำนูนเองก็ติอีกเหมือนกันนะฮะว่าไม่อยากให้นายกต้องตระเวนไปตามที่ต่างๆถ้าอยากจะพูดอะไรเนี่ยให้พูดผ่านทีวีพูนะคือโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยทุกอย่างมันก็จะชัดเจน สิ่งที่หลายคนมองว่าไม่เหมาะสมก็คงจะเป็นด้วยเหตุที่พูดดังข้างต้นในขณะเดียวกันคนที่เห็นด้วยว่าการเจรจาจะต้องดำเนินต่อไปนะก็มีหลากหลายความคิดเห็น บ้างก็เห็นว่าหน้าที่นี้เนี่ยคนที่พยายามจะเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นอย่างกรณีของกรรมการสิทธิมนุษยชนนั้นณวันนี้เนี่ยเข้าใจว่าก็คงต้องถอยไป นะเพราะว่าตัวคุณทักษิณเองเนี่ยถึงกับเอ่ยปาก นะคือพูดกันตรงๆว่าถ้าลองหัวหน้าม็อบตัวจริงนะฮะบางคนกล้าฟันธงอย่างนั้นถ้าลองหัวหน้าม็อบตัวจริงประกาศขนาดว่าไม่เห็นดีเห็นงามแล้วก็ไม่ยอมรับเนี่ย มันก็คงไม่มีทางที่จะไปเจรจากันได้นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีของทางประธานกรรมการสิทธิคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนก็ดีนะฮะรวมไปถึงบุคคลที่พยายามจะ ปวารณาตัวเรียกกันอย่างนั้นนะครับจะมาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยเจรจาเนี่ย บางทีต้องมาพิจารณากันว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาพร้อมจะเจรจาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างที่ผมเคยพูดไว้ตอนต้นนะครับว่าถ้าเป็นคนที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยไม่เห็นชอบหรือว่ามีความรู้สึกไม่ไว้วางใจเนี่ยการเจรจามันก็คงไม่น่าจะเกิดขึ้นได้หรือเกิดขึ้นก็ ไม่สามารถที่จะหวังผลสัมฤทธิ์ของการเจรจาได้นะครับนี่ก็คือสิ่งที่หลายคน มองดูแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กัน แต่ในส่วนที่มีการพูดกันว่าถ้าอีกหน่อยมีม็อบเกษตรกรมีสมัชชาคนจนมีอะไรต่างๆแล้วยกโขยงกันขึ้นมาเนี่ยตัวนายกอาจจะไม่ใช่สมัยหน้าเป็นคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาจะต้องทำแบบเดียวกันหรือเปล่านะฮะต้องยอมรับว่าวันนี้เงื่อนไข นะครับหรือพูดกันตรงๆที่เราเรียกกันว่า 2-3 มาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ย ที่ชัดเจนแน่ๆก็คือมาตรฐานในการควบคุมฝูงชนในบ้านเราณวันนี้ชัดเจนว่าจะไม่สามารถใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ใช้ความรุนแรงอะไรได้ นะฮะแม้แต่การฉีดน้ำเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นมาตรการที่น่าจะแรงสุดๆแล้วนะฮะแต่การใช้กระบองเนี่ยเลิกคิด ใช้แก๊สน้ำตาเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงนะฮะเพราะว่าบทเรียนจากกรณีความเคลื่อนไหวของคนเสื้อเหลืองนะฮะที่ไป สู้รบปรบมือกับรัฐบาลคุณสมชายในเวลานั้นแล้วก็มีการประกาศภาวะฉุกเฉินแล้วก็มีการยิงแก๊สน้ำตาเกิดขึ้นนะฮะที่หน้ารัฐสภาจนกระทั่งมีคนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนหนึ่งเนี่ยนะนั่นเป็นบทเรียนที่รัฐบาลชุดนี้ก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะนี่ก็คงจะเป็นอุทาหรณ์หรือว่าเป็นแนวทางที่มีการพูดกัน นะฮะหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้านายกจะต้องทำงานแบบนี้เนี่ยอย่าลืมนะครับรัฐบาลสมชายวงศ์สวัสดิ์เนี่ยไม่มีโอกาสได้เข้าไปนั่งอยู่ในทำเนียบรัฐบาลหรือตึกไทยคู่ฟ้าเลยนะฮะแล้วก็เท่าที่จำได้พอหลังจากคนเสื้อเหลืองเนี่ยถอนกำลังออกไปแล้วนักข่าวสำนักข่าวต่างๆก็เข้าไปถ่ายรูปถ่ายอะไรต่างๆก็พบว่าร่องรอยความเสียหายเยอะมากนะฮะโทรทัศน์วงจรปิดแม้แต่จอแบนนะฮะที่เป็น LED อะไรต่างๆเนี่ยก็โดนถอดไปหมดนะฮะพระพุทธรูปก็หายไปหลายรายการนะฮะตัวเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีเก้าอี้ของ สำคัญที่ใช้เวลาในการจัดงานสมาคมกับ คนที่มาเยี่ยมเยือนของทำเนียบเนี่ยนะครับก็รู้สึกถูกทำลายไปหลายชิ้นด้วยกันนะครับยังจำได้ว่าเก้าอี้ของท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังมีคนเอามีดไปกรีดนะฮะก็คงไม่มีอะไรทำว่างๆนะครับอยู่ในทำเนียบกันเป็นแรมเดือนเพราะนั้นก็เนี่ยก็คือตัวอย่างที่เข้าใจว่านายกรัฐมนตรีเองก็คงไม่อยากให้เหตุการณ์ต่างๆนี้เกิดขึ้นเพราะนั้นเหตุผลหนึ่งที่นายกยังไม่ตัดสินใจกลับเข้าสู่ทำเนียบหรือว่ายังพักแรม พักค้างอ้างเขาเรียกว่าพักค้างกันอยู่ที่ กรมทหารราบที่ 11 รักษาพระองค์เนี่ยนะฮะเหตุผลหนึ่งก็น่าจะมาจากวัตถุประสงค์ดังกล่าวว่าเกรงว่าพอเข้าไปอยู่ในวงล้อม ถ้ามองในแง่ดีก็อาจจะมองได้อย่างที่หลายคนพูดถึงก็อาจจะมีม็อบอีกกลุ่มหนึ่งมาล้อม นะฮะเพื่อช่วยป้องกันนายกรัฐมนตรีมาเป็นกำลังใจอะไรต่างๆแต่ตรงนั้นมันน่าจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือจะทำให้คนไทยเนี่ยนะฮะซึ่งเพียงต่างกันแค่ความคิดอุดมการณ์ต้องมารบราฆ่าฟันกันเองนะฮะซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเองก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นนะครับในขณะเดียวกันหลายคนก็มองว่านายกรัฐมนตรี ไม่รู้ว่าจะกลับบ้านได้หรือเปล่าตอนนี้นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปที่นู่นที่นี่จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งนะครับคนก็มาตั้งคำถามว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมาอยู่ในซอยแคบๆอยู่ในบ้านหลังเล็กๆมาตรการรักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีปัญหา นะหลายคนก็มองว่าถ้านายกรัฐมนตรีอยู่ในบ้านพักซอยสุขุมวิทหรือซอยสวัสดีเนี่ย โอกาสที่จะถูกปองร้ายเราก็คงเห็นอยู่แล้วนะครับในช่วงระยะเวลา 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะมีทั้งคนที่จริงๆไม่ได้หลายๆเรื่องเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาการเมืองโดยตรงเลยโดยเฉพาะ คดีแรกที่เป็น อุจจาระหรือว่าคือพูดง่ายๆว่าปาของเสียเนี่ยนะฮะเข้าไป ที่บ้านนายกรัฐมนตรีนะโชคดีนะฮะมีกล้องวงจรปิดสามารถที่จะจับภาพอะไรต่างๆได้ก็เลยได้ตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ นะครับในขณะที่วันนี้เองเนี่ยนะฮะก็มีข่าวในทำนองคล้ายๆกันนะครับวันนี้ก็คือหลายๆวันที่ผ่านมานั่นเองนะมีคนใช้อุจจาระของวัวนะคราวนี้เอาอุจจาระวัวมาปาแต่ว่าปารั้วนะฮะไม่ได้มีเจตนาจะปาเข้าไปในบ้าน คือหลายคนตอนนี้เนี่ยถ้านายกอยู่ที่บ้านนั้น บ้านพักซอยสวัสดีของนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ดูเหมือนจะกลายเป็น นะฮะจะกลายเป็นเรื่องของสถานที่เป็นเชิงสัญลักษณ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ